Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ย ก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปเล่นอีเวนท์ที่กำลังจะหมดพรุ่งนี้มันมาแป๊บเดียวมันมาประมาณ 4-5 วันไม่ถึงด้วยนะครับ มันก็จะหมดแล้วกับอีเวนต์นี้เลย Extreme Duel นะ ไม่ต้องแบบ Drew ด้วยจาน <laughs> Extreme Duel นะครับ ก็เป็นอีเวนต์ประจำเกมนี้แหละ ซึ่งมันก็ออกมาตั้งแต่วันที่ 26 แล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะหมดแล้ว 30 นะ ในอีเวนต์ Extreme Duel เนี่ย มันจะมีคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์ ซึ่งคอนเทนต์ในอีเวนต์นี้เลยก็คือ Skill Drain ในตอนเริ่มเลย ตอนเริ่ม Duel เลย มันจะแปะ Continuous Trap Card ก็คือ Skill Drain เนี่ย บน field ทั้งสองฝ่าย แล้วก็ Skill Drain เนี่ยทำอะไรได้ใช่ไหม มันก็คือการ negate all effect card monster บนสนามทั้งหมด <laughs> การ์ดสุดเกรียนที่โดน limit ไปหนึ่งใบ อีเวนต์นี้บอกตู้ให้สองเลย คือ <laughs> ผมว่ามันปั่นดีนะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำลายไม่ได้นะไอ้ Skill Drain เนี่ย มันก็ทำลายได้อยู่ แต่ผมว่ามันปั่นดีอะก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวมาทำคลิปเล่นกันดีกว่า วันนี้นะครับ ถ้าเราชนะ 3 ครั้งเนี่ย เราจะได้เป็นส่วนของการ์ดแพ็ค Nightmare Arrival นะ เป็นการ์ดแพ็คใหม่ในตอนนี้เลยของกาชานะครับ เราจะได้ไปฟรีๆ1แพ็คก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยจะหมดแล้วนะครับ ชนะแค่ 3 ครั้งก็ได้แล้ว แล้วผมก็จัด deck ไว้เรียบร้อยแล้วทุกคน deck ที่เราจะไปเล่นเนี่ยก็คือ deck นี้ทุกคน deck ของ Demon นะ นี่เลยนะครับ Summoned Skull หรือ Demon นั่นแหละ เพราะการ์ดนี้เป็นชื่อ Demon ด้วยนะครับ ก็เป็นการ์ดระดับตำนานของฟาโรยูกิ แต่ผมว่าน่าจะไม่ได้จั่วได้อะดูทรงแล้ว <laughs> แต่ถ้าจั่วได้มาเนี่ยผมจะเล่นนะ เพราะว่ามันเท่มากใบนี้คือพลังเท่ากับ Black Magician แต่ว่าอัญเชิญง่ายกว่า อย่างจะดีทุกคน ส่วนตัวอื่นเนี่ย ผมจะใส่นี่ไปเลย Demon นะครับ Miss Demon มี Demon Commander หรือว่าตัวเป้งอย่าง Demon Emperor The First Lord นี่เลยสองตัวนี้เนี่ย ผมจะใส่เพื่อจะลงแบบปกติ คือ deck Demon ถ้าส่วนใหญ่มันจะลงแบบปกติได้แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ย ก็คือการเปย์ life point นะครับบางตัวก็จะเปย์ life point หรือว่าบางตัวก็จะลดพลังไปครึ่งหนึ่งนี้ มันแบบไม่ได้ลงฟรีๆ แต่ถ้าเรามี Skill Drain แปะอยู่เนี่ย แน่นอน ตัวนี้จะมีพลัง 3,000 อยู่อย่างนั้นเลยเพราะว่าลงไปปุ๊บจะ negate ไง ส่วนเอฟเฟกต์ normal summon เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์จากบนมือ พอลงไปปุ๊บก็พลังเท่าเดิมนั่นแหละ คือของโคตรดี ส่วน Demon Commander เนี่ยจะลงแบบพิเศษเมื่อเราควบคุม Demon อยู่ หรือว่า Archfiend อยู่ก็คือ Demon นั่นแหละ ก็จะลงแบบพิเศษจากบนมือได้ แต่ว่าจะโจมตีไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร รอ turn หน้าก็ได้นะทำให้เรามี monster เป้งๆเนี่ยถึงกี่ตัว 2,400 3,000 หรือว่า 2,500 ใน field อย่างง่ายเลยนะครับ เป็นไง พลังของ Demon Demon <laughs> ในตำนานน่ะคือผมไม่เคยเล่น deck นี้ด้วยนะครับผมจำได้ผมเคยเล่นแค่ 2 ตัวนี้ในสมัยก่อน แต่ 2 ตัวนี้ผมไม่เคยเล่น เดี๋ยวจะเล่นให้ดู แล้วก็ตัวอื่นก็จะมีไคจู Radiant นะครับ มีกาดาร่านะครับ แล้วก็จะมี Thunder King the Lightning นะ ซึ่ง 3 ตัวนี้ผมจะเล่น combo กับ Owner Seal นะครับ เอา monster ตูคืนมาตามสูตรของไคจู หรือใครจะใส่เด้งขึ้นมือการ์ดกับดักก็ได้นะ มี Book of Moon ด้วยนะ จับคว่ำได้เมื่อมี monster เก่งๆ อยู่ตูจับคว่ำเลยนะครับ มี Call by the Grave นะครับเอามา play safe ไว้แล้วก็แน่นอน Magic Jammer Judgment of Anubis แล้วก็ The Huge Revolution is Over เนี่ยสามใบนี้คือ Negate นะครับ Negate เป็น Counter Trap ด้วยไม่สามารถขัดได้ ใบนี้คือถ้า spell card ถูกใช้เนี่ยจะทิ้งการ์ดแล้วก็ negate ได้เอาไว้กันแบบใครที่มันจะทำลาย Skill Drain สามใบนี้คือมากัน Skill Drain ถูกทำลาย เพราะว่าถ้า Skill Drain อยู่บนสนามเนี่ยแน่นอนไคจูก็จะถูก negate effect ไปทำให้มันเนี่ยลงได้หลายตัว หรือว่าจะเป็นตัวของ Demon ก็จะโจมตี 3,000 เบิ่มๆคือลือนะครับก็เลยใส่ 3 ใบนี้ไปด้วยนะ Judgment อันนี้คือถ้าอีกฝ่ายใช้งาน spell card เนี่ยที่มีผลทำลายการ์ด spell trap ของเราเนี่ยหรือว่าบน field เนี่ยเราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ negate ได้ใบนี้ดีมากนะครับแถมเลือกการ์ดอีกฝ่ายที่เป็น monster เนี่ยทำลายทิ้งแล้วก็จะยิง life point ตาม attack ของตัวนั้นไปเลยนะสมมติว่าถ้าอีกฝ่ายมีไคจูจากที่เราสังเวยอีกฝ่ายทิ้งเนี่ยแล้วก็อีกฝ่ายเปิดใช้งานการ์ดเวทจะทำลาย Skill Drain ทิ้ง เราเปิดใบนี้ negate การ์ดทำลายแล้วก็ยิงไคจูยิง life point ด้วยนะครับโคตรจะตึง แล้วก็ The Huge Revolution เนี่ยเมื่อ Spell Trap มีการเปิดใช้งานที่มีผลทำลายการ์ด2ใบหรือมากกว่า อย่าง Harpy ก็จะ negate แล้วก็ banish ทิ้งไปได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็น Spell Trap อะไรก็ได้นะ ที่มีผลทำลายการ์ด2ใบขึ้นไปนะครับ ก็จะใส่พวกเนี่ยสามใบไปทำลายยับยับนะมา เดี๋ยวเราเอา Demon Emperor The First Lord ไปเล่นกันดีกว่าในวันนี้นะครับพลัง 3,000 ด้วย มาดูกันว่าฟาโลหมีเนี่ย วันนี้คือเป็นฟาโลหมีเพราะเล่น deck Demon นะครับมามันจะเป็นยังไงวันนี้ ไปดูนะฮะ ตาเล็ก มา โอ้โห อุลาล่า <laughs> มาถึงก็เจออุลาล่าเลยผมเริ่มทีหลังก็ได้ไป ไป deck เรามันเริ่มทีหลังนะครับเพราะมีไคจูด้วยเนี่ย มาอีกฝ่าย อุลาล่านี่อย่างจะชอบเลยวะ draw การ์ดขึ้นมา นี่ไงทุกคนมันจะแปะ Skill Drain ทั้งสองฝ่ายดูดิ <laughs> อย่างจะดี มา นี่ไงแล้วเรามีตัวของ Demon ด้วยนะครับก็ตึงอ่ะตาเลขเอาดิอีกฝ่ายไม่รู้เล่น deck อะไรแหละแต่แบบน่าจะยังเล่นไม่ได้ไหม turn แรกผมว่าอีเวนต์เนี้ยหลังๆเขาเล่น turn ที่2กันไหม มาแล้วเขาก็เปิด Maxx C ไว้เลย <laughs> กลัวเกินคือผมไม่ลำหรอกลำได้ที่ไหนล่ะมี skill Drain เพื่อน คือผมจะลำได้ที่ไหนล่ะไอ้หนุ่ม เป็นเล่นไปนะ มาโอนแล้วเรา turn แบบเข้า turn จั่ว เข้า turn จั่วแบบเคซิคีนี่โอเค เอกโดนแน่ <laughs> สั่งเวยทิ้งไปเลยนะครับนี่แหละ เอาไป โอ้เป็น deck ของสลาเมนเกสด้วยอีกฝ่ายโอ้โห เจอตูเน่ ลงไปแบบปกติเลย Archfiend Demon ลงไป <laughs> 3,000ด้วยก็ตึงดูดิทุกคนตึงปะตึงเนี่ยดูดิ
Yeah, boy.
<laughs> ทำลายทิ้งว่ะทำลายไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นี่ไงล่ะรู้จักตูป่ะเพื่อนแล้วก็ตีไปเลยเนี่ยผม ป้าไปฮะโอเคโดนไป แล้วก็ผู้เล่นโดยตรง 2,700 ไงล่ะ หมอบการ์ดไว้จบ turn เดี๋ยวเราหมอบไปนี้ไว้นะครับเอฟเฟกก็ทำลายตัวเองเนาะมา อย่างจะชอบเลยวะเดี๋ยวเราลงตัวนี้ต่อปะ ยังไงอีกฝ่ายเขาจะลงตัวไหนนะเขาหมอบการ์ดไว้หนึ่งใบแล้วไม่เป็นไรเรามี Magic Jammer อยู่นะคือถ้าใช้งานการ์ดเวททำลายนี่บอกเลยว่าโดน negate แน่นอนแต่ว่าไอตัวของ Demon เนี่ยก็คือ มันเป็นเอฟเฟกต์ continue นะ ก็คือถ้า ตีไม่ได้หรือว่าตัวไหนถูกทำลายตอน end phase ก็คือโดนทำลายอยู่ดีนะครับเป็นข้อเสียของ Demon skill Drain บอกตู้ก็ช่วยไม่ได้นะเอฟเฟกต์ continue น่ะโอนแล้วเอา turn draw การ์ดโอ้ Demon Skull Demon Skull ทุกคนอย่างตึงว่ะเราลงแบบ นี่ไงสังเวยทิ้งเลยดีกว่าไหมทุกคน Demon Skull อ่ะ monster สุดเท่เลยนะออกมา Demon Skull ก็จะตึงก็จะอันตราย Demon Skull ของพี่ มาเลยอีกฝ่ายอะไรมีอะไร
What's up?
Cross Out อ่ะคือทำทำไมวะ โอ้นายก็กลัวการ์ดบางทีอะระแวงไปหมดแล้วตอนเนี้ย ไม่มีเลยหรอกเพื่อนองค์การ์ดเนี่ยไอใบเนี้ยอะคืออะยังไงอะ Cross Out จะชี้ดาบใบไหนอะพิมพ์ชื่อมาเลยเพื่อน บอกเลยว่าไม่มีเนี่ยเพราะว่าถ้าชี้ดาบได้ฝ่ายต้องมีการ์ด banish จากใน deck ด้วยนะใน main deck อะ ซึ่งถ้าเขาไม่มีการ์ด banish ก็ชี้ดาบไม่ได้นะครับ ไอ้หนุ่ม มันไม่ต้องใช้ไหม คือมี skill Drain อยู่แล้วไง หนุ่มจะกลัว infinite ทำไมล่ะหนุ่ม โอ้โห เกินว่ะ ไม่ต้องทงต้องทิ้งแล้ว <laughs> ลงไปแบบพิเศษเมื่อมี demon อยู่บนสนามนะครับ ตอนแรกกะเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ทิ้งซะหน่อย ไม่ต้องทิ้งแล้วจังหวะนี้ นี่นะลงไปเลย แล้วก็ทำลายไป negate นะครับ แต่ว่ายังโจมตีไม่ได้นะ ไม่เป็นไรก็ battle นะ ตีไป demon นะครับ โอ้ยล่ะล่ะ ไอ้นี่มันมี negate ทาง deck negate ทาง deck ไอ้หนุ่ม จบ turn มา ดูจากทรงแล้วเขาน่าจะไม่มีการ์ดทำลายแล้ว <laughs> พลังของ demon เนี่ย <laughs> ระดับพระกาฬน่ะ GG ไอตัวของ Summoned Skull ออกเฉยเลย นี่คือพลังของฟาโรห์สินะ นี่คิดว่าน่าจะไม่ออกแล้วนะ ใส่แค่ใบเดียว ออกเฉย โอ้โห ถ้ามาขนาดนี้เราต้องเริ่มทีหลังแล้วไหม deck ไข่จู่ต้องเริ่มทีหลังแล้วไหม มา Black Magician ตาที่สองแน่ จั่วไพ่ โอเค ไข่จูของโคตรดี มี Mist Demon ด้วยนะ โอเคนะ ได้อยู่นะทุกคนนะ มาอีกฝ่าย deck อะไรครับ ขอแค่มี monster ลงสักตัวหนึ่งอะเดี๋ยวเราจะให้ของขวัญ <laughs> ให้ของขวัญนายแบบดีๆเลยด้วยไคจู มา โอ้แต่ว่าการ์ดกับดัก negate ไม่ขึ้นเลยทุกคน การ์ดเคาน์เตอร์ไม่มาเนี่ยครับ add normal monster 5 ดาวหรือสูงกว่าขึ้นมือ โอเค คีฟอร์ด เอฟเฟกทำงานไหมก็เป็น Pendulum Scale 9 ด้วยนะครับ ลงมาบน Pendulum Zone แล้วก็เอฟเฟกทำงาน 800 add การ์ด key จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับคีฟอร์ดก็เป็นเวท field แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตาม step ของใบนี้ก็คือ add เวท field ขึ้นมือมาก่อน เอฟเฟกของเวท field ทำงานไป ลงแบบ normal summon ไปคีฟอร์ด1ตัวจากในมือ เอฟเฟกทำงานก็ลงมาแบบปกติ 2008 เอาเรื่อง ซึ่งมันจะโดน negate effect จาก skill Drain ก็ตึง เออ แล้วก็เปิด Monolith ไป เป็นสเกล1เนี่ย9กับ 1 นี่คือ scale full board ของคีฟอร์ดแล้วไหม แล้วก็ลงมาแบบปกติต่อ มันก็จะไม่ลดไง ก็คือมันไม่ได้ลดไปเหลือ1,800ไง มาพลังเบิ่มๆคือเรือ2004 2008อะของจริงอีกฝ่ายมาเด้ จั่วไพ่ Book of Moon จับความตึงๆไป ก่อนอื่นเนี่ย เอาของขวัญให้นายก่อนนะ คือนายเอาพลังสูงๆมันเจอกับเราเราก็ให้นี่แล้วกัน <laughs> สังเวยทิ้งไปเลยนี่ไงกาดาร่าสังเวยทิ้งแม่ม แล้วก็ลงแบบปกติลงไปนะครับ ไม่ต้องสังเวยด้วย ลงไปแบบปกติเลย แล้วก็ลงไคจูแบบพิเศษพร้อมกับเอา Owner Seal เอาการ์ดตัวคืนมา <laughs> ให้ยืมไปแป๊บนึง เอามานี่ เออ โดนดิจานจังหวะเนี่ยตี นี่ล่ะ900แล้วก็ตี 2,400 ก็ 2,400 2,700 ก็ตีต่อเลย 2,700 ก็ป้าบเข้าไป ก่อนจบ turn หมอบ Book of Moon ไปด้วยเดี๋ยวเพื่อแบบโดนตีตายนะครับมาเอฟเฟกต์ทำงานก็ทำลายทิ้งนะแต่ว่าไอตัวนี้ negate ได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับไอตัวนั่นนะไอตัว First Lord นะ มา 2,400 แบบตึงๆอ่ะมาเดอีกฝ่ายเล่น deck คิวคิวสิ เอฟเฟกต์ทำงานเปย์อีก800ไอ้นี่ก็ขยันเปย์ซะด้วยอีกฝ่าย เป็นพ่อหนุ่มสายเปย์เหรอ เขาจะเล่นเปย์เป็นตัวไหนซึ่งผมว่าเขาน่าจะไม่รอดและดูจากทรงและคือทรงมันบอกมา 2,400 ลงมาฮะแต่ว่า negate effect ทั้งหมดเลยนะก็คือเอฟเฟกของ machine ตรงเนี้ย Pendulum effect เนี่ยคือใช้ไม่ได้แล้วจะใช้ได้แต่ Pendulum effect ข้างบนนะครับ เขาก็ลงมาแบบพิเศษ1ตัวก่อนเลย2,800แล้วก็ลงมาแบบพิเศษอีกกี่ตัวไม่รู้แหละจากบนมือเนี่ยรู้สึกเยอะเหลือเกินลงมาไหมล่ะ battle หนอ โอ้โห โอ้โห นี่
Stop right there, criminal scum!
นี่ไงล่ะอย่า Mist Demon อย่ามาแตะต้อง Mist Demon ของพี่ แหมคือเขามาดีแล้วนะทรงของ deck เนี่ยไอ deck คิวเนี่ยคือมาดีแล้วนะ แต่ประเด็นคือเรามาดีกว่าไง อดแล้วนะ turn จบให้Magic Jammer นะครับโอเค ลงแบบ normal summon ต่อเลยแบบไม่รอแล้วลงมา
Here we go again.
ตีแม่มเลยนะครับเอา Mist Demon ตีไปก่อนนี่ล่ะ Mist Archfiend ตีไปแล้วก็ผู้เล่นโดยตรง Mist Demon Archfiend นี่เรียบร้อย แบบหวานเจี๊ยบ deck นี้ GG ง่ายเกิน deck ง่ายเกิน ต่อไป ตาที่3แบบปั่นๆแบบปั่นๆเยิ้มๆไอ้ฝ่ายเป็น Chaos Max Dragon โอเคอ๋อหัวเราขอเริ่มก่อนไม่ใช่เริ่มก่อนเราขอเริ่มทีหลัง เข้าสูตรเลยเข้าสูตรเริ่มทีหลัง จั่วไพ่ ใครจู่วะ ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย ได้อยู่เนี่ยใครจู่เนี่ยอีกฝ่ายก็ต้องลง monster มาเนี่ยเราคุยกันได้เลยเนี่ยครับมีการ์ดใบนี้ด้วยไป negate ได้ไป แล้วขอ Demon Archfiend อีกใบหนึ่งแหลมมาก ในมือรอบนี้ใบหน้าเราขอแบบจั่วได้แบบ Demon Archfiend คมๆได้ไหม 3,000 ก็ได้นะครับ 2,400 ก็ได้โอ้ นูเมลอนเนอะอีกฝ่าย เป็นนูเมลอนเนี่ยครับ <laughs> ได้ดิ นูเมลอนเอาดิเพื่อน อย่างชอบเลยลงมานูเมลอน1อ่ะ เอคามอ่ะนูเมลอน2อ่ะดีเวอ่ะนูเมลอน3อ่ะทรีนี่แล้วก็นูเมลอน4คัสวาลี่ลงมา ทำการลิงก์ไหมล่ะ มาทรงนี้ลิงก์4ไหมลิงก์4ทุกคน ลิงก์4ว่ะ ace card โอ้โห โอ้โหพลังศูนย์ นี่ เหมือนหล่อครับลงมาพลังศูนย์นะทุกคนดูดิ
Hello there.
โอ้ คิดว่าจะลงแบบลง monster แบบไก่ๆตัวนี้มาแล้วจะรอดแต่เพื่อนให้พลังศูนย์เนี่ย มีตัวนี้ด้วยนะได้เลยไคเซอร์วาลเซียมใช่ไหม draw โอ้นี่ล่ะของดีทุกคนเนี่ย ของดีจะตายมันไม่ดีได้ไงตัวนี้ของดี มา เราก็จะลงแบบพิเศษลงไปนะครับไคจูนะนี่ <laughs> นี่ล่ะลงไคจูลงไปหนึ่งตัวก่อนเลย เอาเด็กอีกฝ่าย แล้วก็ลงแบบพิเศษ ไคจูตัวที่สอง มาลงแบบพิเศษไคจูตัวที่สองยังไงล่ะ อะไรเพื่อนมีการ์ดอะไรอย่างนั้นน่ะหรอ ไม่รู้แหละเอาโอเนอร์ซิลมาก่อน <laughs> ไม่รู้แหละเอามาก่อนดิมานี่มาโอเนอร์ซิล นี่ล่ะแล้วก็ลงแบบปกติลงไป Demon อีกตัวหนึ่ง Demon Emperor the First Lord ยังไงล่ะ 3,000 2,700 2,700เนี่ยจุก ตุยไหมตุยผมว่าตุยอีกฝ่าย battle ตีไปเลยนี่ไงขอตีผู้เล่นโดยตรงหน่อยนะไม่รู้หมอบอะไรไว้แหละแบบตัวตีตลอดตัวตีทุก turn ไม่ต้องห่วง มาเลยดิ3,000เฮ้ยอีกฝ่ายมีนั่นด้วยหรอเฮ้ย
Hello there.
มัน <laughs> โอเค โอ้โอ้อดตีแล้ว อย่างจะชอบ มาจบ turn ก็ได้โอ้เกินวะทำลายตัวเองทิ้ง อดตีเฉย อย่างชอบมาฮะอีกฝ่าย เขามีตัวนี้นะนูเมลอนวอลนะครับมาช่วยชีวิตเขาได้นะอย่างไงเขาตุยไปแล้วนะคือโดน OTK แล้วนะ เอายังไงถ้ามีการ์ด spell trap ทำลาย2ใบขึ้นไปนี่แบบตู negate นายแน่นอนเนี่ยมา นี่ <laughs> นี่อะไรไอ้ Thunderbolt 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 อย่างนั้นน่ะหรอ Thunderbolt อย่างนั้นน่ะหรอ ออกไปเลยไม่ต้องเล่น อย่าไอ้หนุ่มนี่ไงจะทำลายผมแบบเล่นง่ายๆเหรอเพื่อนแฮะ deck นายนี่ก็เน้นแบบทำลายเหมือนกันนะเนี่ยหนุ่มนะมา ไม่มีแล้วอีกฝ่ายหมดแล้วดูทรง ขอ Demon นักตัวหนึ่งไปจบๆเลยตานี้ โอ้แล้ว turn ขอ Demon ดิ Demon ลงมาไคจู Radiant นะครับโอเค ไม่มีการ์ดดึงกลับแล้วดิ อย่างนี้ก็ว้าวุ่นแล้วอะดิทุกคนไม่มีการ์ดดึงกลับ ซึ่งเราเนี่ย แต่ว่า เขามีการ์ดผมว่าเขาน่าจะเชิญนูเมลอนลงมาลิงก์ต่อแน่นอนนะครับเล่นแบบ play safe โดยไม่ตีไหม เพราะเราแบบเราไม่รู้ไงว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขามีตัวตึงขนาดไหนนะครับที่อยู่ใน extra deck เขาอะนะ ไม่รู้แหละตีตีหมดอะไม่สนใจมาตีไป ตีแบบโป้งๆเลยจังหวะนี้นี่ล่ะตีไปก่อนเลยแล้วก็ตีผู้เล่นโดยตรง 2,700 เอ้ย 2,700 แบบจุกๆเจ็บๆมาจบ turn มาเลยอีกฝ่าย เอานูเมลอนลงมาอีกไหม แบบหล่อเท่ ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเอานูเมลอนลงมาแน่นอนนะครับจากเอฟเฟกของนูเมลอนเน็กเวิร์ด แต่อยู่ที่ว่าเขาจะลิงก์เป็นตัวไหนนะ ซึ่งเรามีไคจูแรเดียนในการสังเวยตัวลิงก์เขาได้อยู่เนี่ยแต่ว่าเราจะเอาดึงกลับมายังไงอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง หรือว่าเรายอมโดนตี2ตัวใช่ปะโดนตี2 turn แล้วก็รอลุ้นจั่วอีก2ใบ รอลุ้นเป็นดึงกลับโอเนอร์ซิลก็ได้นะครับแหมเสียดายถ้ามี UR จะคราฟไปนั้นเพิ่มเลยนะไอ้การ์ดกับดักที่ดึงกลับผมว่าตึงกว่านี้ <laughs> ไม่มี UR แล้วทุกคนหมดแล้ว ยังไงต่อคนเนี้ย การ์ด2ใบที่หมอบอยู่ผมว่าเขาน่าจะ buff แน่นอนนะครับไม่มีเลยหรอกดูทรง นูเมลอนลงมาอีกแล้ว เอาลงมาอีกแล้วนูเมลอนเนี่ยอย่างชอบเลยอ่ะมา นูเมลอนทั้ง4ตัว ลงมาแบบพิเศษทั้ง4ตัวโอเค ลงมาต่อ number 2 number 3แล้วก็ number 4ลงมา แต่ถ้าเขาตีแค่นี้มาเนี่ยไม่ได้นะคือต้องตีมากกว่านี้นะหนุ่มนะ หรือว่าต้องลิงก์นะต้องมีพลังเกิน 2,700 นะมันจะมีอีกตัวนึงไอตัวนั้นอะใช่ไหมไอตัวรถตักอะไอรถตักนี่ก็พลังสูงอยู่นะ จบเตือน <laughs> เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ <laughs> ทำได้เท่านั้นแหละนะทำอะไรต่อไม่ได้เลย draw โอเค Demon Commander นะ battle ตีแม่มเลย <laughs> ตีไปเลย 2,700ผู้เล่นโดยตรงเนี่ยไป่าลาก่อนไอ้น้อง ไอ้น้องชาย ไอ้น้องชายทำลาย1ใบทำลายไป ทำลาย spell card ที่หงาย1ใบทำลายไปทำลาย skill drain ไหมเพื่อน แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีโอ้ทำลายไปนั้นเขินๆทำลายไปนั้นเขินๆเกิน <laughs> มอบแล้วนี่คือแบบ นี่คือเป็น step คนมอบนะครับอย่างนี้นะไปผู้เล่นโดยตรงไป กันดาล่า แล้วก็มีคุมด้วยอ๋อโอ้ถามจริง ดูถามจริงๆ คุมด้วยอีกฝ่าย เอามาโอ้มันก็ตายยากตายเย็นอีกฝ่าย จบเธอได้ <laughs> อีกฝ่ายมันก็ตายยากตายเย็นของมันอยู่ มันไม่ยอมตายทุกคน ไปจบ turn มาครับ แต่คือเขาก็ตีไม่ได้ไหมไม่สามารถตีได้แต่มาป้องกันได้นะครับ เราจะจัดการตัว 3,000 ยังไงไม่ยอมจริงอีกฝ่ายอ่ะ เป็นคนที่ดื้อ draw card ไม่มา คือบอกเลยว่า การ์ดไม่มาการ์ดดึงกลับหน่อยเพื่อนขอการ์ดดึงกลับสักใบหนึ่งมันจะแหลมเป็ดมากได้ไหมเธอ ได้ไหมเกมโคนามี่ขอการ์ดดึงกลับโอเนอร์ซิลตึงๆหน่อยหรือว่าการ์ดคว่ำก็ได้ใส่ทั้ง3มันต้องออกสักใบหนึ่งแหละ เราก็นึกว่าเขาจะมอบเขาไม่มอบนี่หว่าเขาแค่ถมสู่สารเวทให้มันครบ3ใบ เขาก็มีสกายไซเกอร์ใบนี้อีกนะครับปวดกระบาลมาโอเนโน turn จั่วไพ่ Monster Reborn มันจะ reborn เป็นตัวไหนได้ มัน reborn เป็นตัวไหนไม่ได้แล้ว เราก็จบ turn ต่อนะครับมันตีไม่ได้ไง ขอการ์ดสักแบบสักหล่อๆเท่ๆสักหน่อยดิเพื่อน เอาการ์ดสักหล่อๆเท่ๆการ์ดคว่ำอ่ะเพื่อนการ์ดคว่ำ การ์ดคว่ำตึงๆอ่ะ ได้ไหมการ์ดคว่ำตึงๆ ถ้าไม่คว่ำนี่มันจะอยู่ไม่ได้นะครับต้องมีการ์ดคว่ำ เขาก็ถมไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ไม่รู้จะใส่กี่ใบด้วยผมว่าเขาน่าจะใส่3นะใบนี้นะคิดว่านะ มา จั่วต่อโอเคตายคู่ไหมล่ะ ตายคู่เลยไหมล่ะจังหวะนี้ <laughs> นี่ล่ะตายคู่เลยไหมล่ะ ตีตายคู่ไปเลย นายต้องโดนตูไม่สนใจตูจะตีนาย มาฮะ แล้วก็ลงใบนี้ต่อแบบพิเศษ นี่ลงใบนี้ต่อไปเลย Commander นะครับแล้วก็ damage นี่คือแบบคือลือนะยังไงต้องโดนนะมา ต้องตายได้แล้วไหมเพราะหนุ่มคนนี้เขาจะยื้อเกมไปไหน มา battle เนี่ย ตีไปเลย Demon Emperor ตีตายคู่ไปเลยไหนๆมันก็ตุยแล้วตอนจบ turn ก็ตีตายคู่ไป นี่ล่ะตีตายคู่ไปก่อนแล้วก็ผู้เล่นโดยตรงไคจูกาดาร่ามันต้องเข้าแล้วไหม อีกฝ่ายมันต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
กูถามมึงจริงๆนะ
โอ้โหกูถามหน่อย ว่าแบบ มันจะออกอีกแล้วเหรอใบเนี้ยเผื่อใบนี้แม่งมีอีก มา แม่ <laughs> ปวดกระบาลปะ มันไม่ยอมตายทุกคนไอ้คนเนี้ย ถ้านายจะไม่ตายอย่างนี้ก็ได้เพื่อนถ้ามันจะขนาดนี้อะนะตัวไม่ตีก็ได้ จบ turn มา โอ้โห ผมคิดว่าหมดแล้ววะมันจะออกอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะเพื่อนการ์ด หรือว่า deck นี้คือ deck ทำลายทั้ง deck หรือเปล่า deck แบบ deck ยื้อทั้ง deck เลยหรือเปล่าตานี้เดี๋ยวเอา Monster Reborn ไปชุบต่อเนี่ย เดี๋ยวเขาชุบอีก <laughs> มึงก็เกินนะชุบอีกอะโอ้แล้วเรา turn ขอการ์ดคว่ำก็ได้ไป draw ตูก็มา เองชุบตูก็เล่นต่อมาเด อีกฝ่าย ลงมาแบบปกติยังไงล่ะ Demon Archfiend ลงมา มันต้องโดนแล้วไหมจังหวะนี้คือมันต้องโดนตูแล้วไหมเพื่อน นะสั่งเวยทิ้งแล้วชุบต่อเลยไหมคือ ทุ่มทุนสร้าง ผมว่าทุ่มทุนสร้างหรือว่าไม่ต้องเล่นเกมดีไม่ต้องเล่นเกมก็ได้นะคือยังไงก็แล้วแต่เราค่อนข้างได้เปรียบอยู่เนี่ยเพราะเรามีชุบแล้วก็เล่นได้เนี่ยเล่นได้ อะ Monster Reborn ชุบชีวิตแม่มเลย ไม่ต้องดึงดงดึงเลยทั้งนั้นมา ออกมาเลย นี่ล่ะตัวเป้งก็ลงมา ทีนี้นายก็จะโดนตูถล่มและ 3,000 3,000 2ตัวเอาหน่อยคือต้องโดนแล้วไหมจังหวะนี้ นะครับยังไงก็ต้องตายคู่1ตัวแล้วก็อีก1ตัวก็ตีผู้เล่นโดยตรงยังไงก็จบอะไร อะไรอีกฝ่ายเมื่อ special summon เลือก field จากใน deck โอเคไม่มีอะไร Activate Field Spell Card จากใน deck ได้ เปลี่ยนการ์ด โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไปเพื่ออะไร ตีไปเลยตายคู่เนี่ยตีไปก่อนไป deck สายนูเมลอน deck สายนูเมลอนอย่างนี้ต้องโดน นี่แหละตีตายคู่ไปเลยไอ้ตัวนี้ก็ตีต่อดูดมาดิเอาไป มาดิเพื่อน ชุ่มไปอะไรอะไรครับอีกฝ่าย Double Cyclone target spell trap ทำลายทิ้งได้ทั้งตัวเองทั้งอีกฝ่ายเขาจะมา target ทำลายเลย Skill Drain Skill Drain แน่นอนอยู่แล้วก็ทำลายไปดิแล้วไม่แคร์อยู่แล้วนะเพราะว่า 3,000 เนี่ยมันจะแบบโดนหน้าแบบนายเต็มๆรู้จักหมัดของ Demon ไหม ก็ใช้ Double Cyclone ใบที่2นะครับตอนนี้คือมี2ใบแล้วก็เป็นไม่ใช่ Double Cyclone แล้วนี่คือ <laughs> มีอยู่4 Cyclone เลยเหรอแต่เขาน่าจะทำลายได้แค่ spell trap นะทำลาย monster ไม่ได้ซึ่ง target Called by the Grave แล้วก็เปิด Called by the Grave เลยแล้วกันนะ target monster ฝ่ายออกจากเกมก็เป็น Numeron Wall แล้วกันก็คือแบบไม่ต้องเล่นเอฟเฟกต์แล้วละเธอเนี่ยไป ออกจากเกมไปไม่มีการ์ดป้องกันแล้วอ่ะนี่อะไรชีวิตตำยาน ออกจากเกมแล้วก็ทำลาย Skill Drain ทิ้งไปเพื่อนนั่นแหละครับผม Demon ผู้เล่นโดยตรงกับ Emperor นะเรียบร้อย ตาที่3ปิดฉากอย่างสวยนะครับเราก็ได้ แบบตึงๆไปเดี๋ยวเราไปเอารางวัลกันดีกว่านะครับเพราะเราชนะแล้วก็ไปเอารางวัลกันนะครับเปิดซองตึงๆสักหนึ่งแพ็คนี่ไง มา แสงอ่อยๆแสงสีฟ้าอ่อยๆ <laughs> ไปครับผมมีแสงสีแดงนิดนึงนะครับว่ายังไงว่าเกลือไหมเกลือหรือเปล่านะครับไม่ออกก็เรียบร้อยไปเลยไงสีฟ้าอ่อยๆอย่างนี้มันไม่ได้แล้วมันต้องเอา Ophtus แว่นเกมเมอร์ของผมเลย OPHTUS Hover 2.0 ตัวนี้นะมา protect ความเกลือจากแสงสีฟ้าได้แถมมา protect หน้าจอคอมได้ด้วยใครที่อยากได้แว่น Hover 2.0 ตัวนี้เนี่ยก็ไปสั่งกันได้ที่เพจหรือไปที่สยามซอย 5 และที่สำคัญคือบอกมาจากช่องผมด้วยแล้วกันนะครับช่องจารหมีใส่โค้ดตรงนี้เลยบอกทุกคลิปว่าโค้ดเนี่ยได้รับส่วนลด100 บาทแน่นอนก็ไปตำกันเลยไปจัดกันเลยกับแว่นสุดเทพตัวนี้นะ Hover 2.0 พลาดไม่ได้เพราะว่ามัน protect ความเกลือได้นะ โอเคครับผมเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะวันนี้นะครับกับ deck Demon Emperor The First Lord นะเป็นไงตีหนุกหนานตีแบบตีสุดมันคือ deck คือตาสุดท้ายนะถ้าอีกฝ่ายนะไม่มีการ์ดคุม ชุบชีวิตในสุสานเราไปคุมเนี่ยอีกฝ่ายก็จะตุยเร็วกว่านั้นแต่ เสียดายว่ามือเขาเทพไปหน่อยนะครับแถมมีการ์ดทำลายด้วยคือมือเขาค่อนข้างตึงนะตาสุดท้ายอ่ะเขาถือว่าการ์ดขึ้นเยอะอยู่นะครับ deck เขานะเพราะว่า deck เขาเล่นตรีมนั้นอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าตาสุดท้ายการ์ดตูไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่มีแต่ monster ก็ชนะมาได้นะครับโอเคเป็นไงกันบ้างนะครับ deck นี้นะใครที่อยากจะรีบเล่นนะครับผมว่า deck เนี่ยไม่แพงด้วยแถมจัดเนี่ยไปเล่นในอีเวนต์เนี้ยเคลียร์ได้ด้วยเห็นปะ UR มีแต่ใบฟรีแล้วก็มี Called by the Grave ที่แบบหลายๆคนก็มีอยู่แล้ว แถม SR ก็หลายคนก็มีอยู่แล้วนะ Extravagant Possibility อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะเราก็ใส่เนี่ยพวก R พวก N อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาการ์ด Owner Seal หรือว่าทำลายเก็บไว้หรือว่าใส่ Counter Trap อะไรอย่างงี้ไป นะกันพวกแบบ skill drain ถูกทำลายนะโอเค ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบ deck นี้อีเวนต์นี้ก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้า เป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าเกมหน้า สวัสดีผม
I'm not ready yet, ready to forget now. I'm not ready yet, ready to forget. I'm not ready yet. I'm not ready yet. No. Can we just hold on? Tell me, can we just hold on? Can we just hold on? Tell me, can we just hold on? Can we just hold